ทุกคนเจอเพต้าระดับประเทศด้วยนะ ที่สำคัญเพต้าระดับประเทศไม่พอนะผมเกมนี้เป็นเพต้าอดีตเม็ดส้มด้วยนะครับ มาดูว่าเขาจะเล่นตึงแค่ไหนนะไม่ต้องดูเขาหรอกตึงอ่ะเขาตึงยังไงก็ตึงไม่สู้ผมหรอก รอดูผมเลยดีกว่า มาดูครับว่า VO Carry จะเป็นยังไงครับเกมนี้
This is my true strength.
carry ป่านะผมแล้วก็เลน carry แล้วก็เจอ น่าจะเป็นไบ offlane ด้วยนะครับ โอ้โหไบ offlane จริงด้วยนะ กลัว damage ไม่พอขนาดนั้นเลยเหรอวะทางนู้นอะ
This power cannot be mine.
เดี๋ยวกิ้งยิงไปโอ้โหเราเล่นระยะนะผมเจอแวนก็ไม่มีอะไรมากครับผม เล่นระยะใส่เขานะ ใช้ระยะเราให้เป็นประโยชน์นะผมให้ได้เปรียบเขานั่นเองนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เราระยะไกลกว่าก็เล่นระยะใส่เขานะอย่าไปอยู่ใกล้ skill เขานะ อย่า trade กับแวนด้วยนะครับผมแวนมันยังเป็นตัวไม่ควร trade ด้วยนะครับผมต้นโดยเฉพาะต้นเกมเนี่ย บอกเลยว่าแวนโคตรแรงครับ รอจังหวะลัดครับนี่ครับจังหวะลัดรอจังหวะ
This feeling,
คำนวณ damage ดีๆครับ
why does it feel so familiar?
มากับ combo เฮเลนด้วยนะครับผมเกมนี้ เฮเลนนี่เล่นคู่กับอะไรก็กลมกล่อมครับผมยิ่งกว่ารสดีนะครับ ก็เหมือนเวลาคุณทำกับข้าวครับผมก็ต้องใช้รสดีปรุงนะผมถึงจะอร่อยทุกอย่าง ส่วนเฮเลนนี่ก็เล่นคู่กับอะไรก็อร่อยครับนะเล่นคู่กับ carry ตรงไหนก็เทพหมดครับ เดี๋ยวต้องอยู่ที่ฝีมือด้วยนะแต่เฮเลนกูไปแล้วหนึ่งนะ เขาโถมมาใส่ผมนะต้องเดินถอยก่อนนะเดินอย่างเชิงถอยมาก่อนแล้วก็ค่อยๆกลับเข้าไปเคลียร์นะรอจังหวะ last creep นะครับ จังหวะ พยายาม last creep ให้ได้นะ last creep ก็ไม่มีอะไรมากผมคำนวณ damage ดีๆนะครับผมแม่งก็ง่ายๆเลยครับผมดูข้อเลือดนะถ้าข้อเลือด creep มันเป็นสีขาวนั่นแหละครับผม นะจังหวะนั้นเราก็จะยิงลัดได้เลยครับผมเพราะจังหวะถ้าข้อเลือด creep มันเป็นสีขาวแสดงว่าเขายิงเม็ดเดียวตายนั่นเองครับอ่ะ
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
อย่างเมื่อกี้ก็ได้วีล่าด้วยครับหลงมาตรงเมื่อกี้เนี่ยหลงมากลางดงครับผมยิง skill 2เก็บไปได้ แต่จังหวะนี้โถม flicker ใส่มาโอ้โห skill 2ไม่โดนแวนนะแต่ผมกิ้งน่าจะถึงอยู่เรียบร้อยได้ เราออกยังไงก่อนครับจังหวะนี้โอ้โห ยังรอดอยู่ เกือบหลับแต่กลับมาได้นะฮะตอนนี้ มานาก็หมดเลือดก็หมดละกลับ คือเขา พยายามจะเล่นตามสไตล์ comp เขานะครับผมก็คือ comp เขานี่คือเก่งต้นเกมอยู่แล้วเขาพยายามจะเล่นปิดเกมเร็วใส่เรานะโดยเฉพาะแวนโอเมก้าเนี่ยแล้วก็วีล่าอีกนะครับ เราปล่อยได้แล้วก็ปล่อยนะผมเสียโอ้โหตรงนี้โดน flicker ใส่นะแต่ยังออกได้ครับยิงสวนไป คือโดนโถมโดน บุกหนักมากนะผม ธรรมดาผมตัวเขาต้นเกมกว่านะ แต่ถือว่าก็ยังดีนะผมที่เสียไม่ได้เยอะมากผมเสียแค่ป้อมเดียวนะ โอ้โหวีล่าโคตรแรงนะโอ้โห โดนตันปุ๊บปุ๊บแล้วไหลลื่นๆๆเข้าตัวนี่อย่างแรงนะ เดี๋ยวผมยิงสวนไปก็แรงอยู่นะ สวยครับโอ้โห เอาแล้วป้อมตีกูทำหาอะไร <laughs> เพื่อนก็เข้าอยู่ สวยครับได้มาหนึ่งสวย นี้พยายามว่าจะเทรดกลางคืนไปเลยนะครับ โอ้แต่ ตรงนี้ใบอันติมาก็โดนผมยิงนัดเดียวหายครับโอ้โหดูดิโคตรแรงอ่ะยิงนัดเดียวหายเลยอ่ะเลือดน้อยอยู่ปะมันเลือดน้อยหรือเปล่าวะ <laughs> โอ้แต่จังหวะนั้นเพื่อนนี่ไปโดน solo queue นะตรงนั้นเสีย2ป้อมมาไม่เป็นไรครับแลกกันไปแล้วเราได้2ป้อมคืนมาเหมือนกัน นี่ต้องไปปิด เอรันดอร์แล้วนะครับจังหวะนี้ มาดิครับ โอ้โหเพต้าเอาเรื่องนะผมสมกับเป็นเพต้าระดับประเทศแล้วก็อดีตเม็ดส้มนะอ้าวไอ้เหี้ยนี่ชมหน่อยไม่ได้เลยตายเลย <laughs> ผมตรงนี้ไม่เห็นนะโดนไบมาดักนะผม flicker ออกแต่โดน flicker ตามนะ นี่พยายามจ่าย skill ให้มากที่สุดนะ โอ้แต่ก็ไม่ไหวนะ พลาดเลยนะผมไปโดนดักนะ โอ้โหตรงนั้นเพื่อนโดนไป double kill ไปอีกนะ ต้องมารับ wave กลางของเพื่อนหาย2นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เมียมาเคลียร์ไปก่อนนะ อย่างรับต่อคลิปไม่ได้มีคลิปเล็กน้อย คลิปตัวเล็กตัวน้อย ฟาร์มให้หมดครับมีอะไรฟาร์มให้หมดจะได้รวย เสีย dark ไปครับ โอ้โหเดี๋ยวผมยิงสวนไปก็แรงอยู่นะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ทำไปเล่นไป
โจมตี โอเมก้า
เล่นระยะเอาครับผมตัวเรา ยิงตอดไปเรื่อยๆ ยิงต่อเขาจนเลือดน้อยครับผม ค่อยเข้าสุดนะ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที Forgetting does not change reality. ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Violet เจอได้แทบทุกตัวแล้วก็เล่นได้แทบทุกตาครับผมไบโอ
Holy Dragon has been defeated. Why does it feel so familiar?
ในแข่งก็เจอใน rank ก็เจอครับ Violet เนี่ยฮีโร่ยอดฮิตเลยครับตัวนี้ ถ้าใครนึกไม่เล่น carry ตัวไหนไม่ออกนี่ก็เล่นไบโอกันเนี่ยครับ โอ้แล้วจังหวะนี้เขาโถมเข้ามานะ เดี๋ยวไม่นโดนผมยิงไล่ออกหมดอ่ะ โดนผมยิงหายหมดอ่ะ โถมเข้ามาสองได้มาสองนะ มาสองก็หายสองไปเลยครับ แบบนี้ก็โหผมว่าจะยิงล้านบัฟหน่อยนะแต่ไม่ได้ นี่ก็ flicker ยิงใส่แบนน้ำเรียบร้อยเลยเป็นไงตึงๆรอตามจังหวะเพื่อนแบบนี้ครับ ยิงฟรียิงต่อไป โอ้โหยิงไปก็แรงนะครับ ก็แรงเหมือนกันนะครับเนี่ยผมโคตรแรงนะตอนเนี้ย
Team has destroyed a tower. รวมตัว Why does it feel so familiar?
โดนตันก่อนครับ โอ้ยเดี๋ยวยิงสวนเปี้ยงเดียวเกือบหายนะ โอ้โหโดนยิงสวนไปเกือบหายนะครับ วีล่า อย่างนี้ไปเข้ามาลึกก็เรียบร้อยครับผมโดนผมยิงสวนหายไป อีกหนึ่งทีเพื่อนเรียบร้อยเพื่อนไม่ได้ผมกิ้งยิงเอง มาดีแวนนะโหแวนที่ว่าจะเทพก็ยังต้องเดินหนีให้กับไวโอเลตผมอ่ะ อยู่ที่เชิงกันเล่นครับ จะแลกบีล่าเลยนะครับแต่โดนตันก่อนนะโอ้โหโดนตันแล้วบวกกับเข้าไปในป้อมเรียบร้อยเลยครับ
เรียก Dark Slayer
หรือจังหวะนี้โดนผลักอีกนะ แต่ยังดีที่ออกได้แต่อย่างนี้ผมพลาดเลย โอ้โหพลาดเลยครับจังหวะกิ้งขึ้นหน้าไปหน่อยครับพลาดเลยต้องกดให้เพื่อนรีบถอยเลยครับจังหวะนี้
This is my true strength.
ตัวมันค่อนข้างแบบโอ้โหจะเล่นได้ทุกบนง่ายเลยนะไบโอนี้เล่นได้ทุกตานะผมเป็นตัวที่แบบ โหดนะครับผมก็คือแบบ damage แรงนะผมมี skill กิ้งนะครับผมกิ้งหลบกิ้งยิง mage ก็โคตรแรงครับดูครับโอ้โหกิ้งยิง ulti หายเลยครับแฟนครับโอ้โหตัวบางๆ มั่วๆครับดูครับแรงจริง โอ้โหโคตรแรงอ่ะ ดูดิโอ้โหโคตรแรงเลยอ่ะ เอลเลนดอร์ค่ะโคตรแรงเลย <laughs> เรียบร้อยเลย แต่ยังได้อยู่ครับจังหวะนี้ เพต้าเอานี่เป็นไงเจอเพต้าระดับประเทศผมไป ตรงนี้นี่โอ้โหเพื่อนทำสวยมากนะผมเกี่ยวได้แบนแล้วก็ตามด้วยตัวหลังเขาต่อเลยครับหายหมดเลยตอนนี้สวยจัด ตรงนี้เขาเหลือ2นะเพราะฉะนั้นน่าจะขึ้นบ้านยากอยู่นะผมก็เอา dark เลยครับเอาชัวร์เลย คือเบต้านี่แบบไม่ใช่แค่แบบอดีตระดับ ไม่ใช่แค่ ระดับประเทศนะผมอดีตเม็ดส้มเลยนะเพต้าตัวนี้ ไม่ธรรมดาครับ แต่ยังไงก็เทพไม่สู้ผมอยู่ดีอ่ะยังเป็นรองผมอยู่ดีอ่ะ หมายถึงการเล่นเขาเป็นรองผมหมายถึงปากเขาอ่ะเป็นรองผม <laughs> skill ปากอ่ะ เรียบร้อยครับโดนโถมตรงนี้ก็ได้หมดเลยครับ เรียบร้อยยิงไปหายหมดทีมครับ คว้าชัยไปได้ส่วน MVP ก็ไม่ต้องซื้อว่าผมมันก็ต้องเป็นไวโอผมอยู่แล้ว MVP ไปครับเกมนี้ ก็ไปเล่นกันได้ครับไวโอตัวไต่แรงเลยครับผม carry ตัวเทพตัวไต่แรงเลยครับ สามารถกิ้งได้หรือว่าเคลื่อนที่ได้นั่นเองครับผมและที่สำคัญ damage แรงด้วย เจอได้แทบทุกตัวนะไวโออ่ะจะแพ้แค่ตัวหนักๆอย่างเดียวก็คือแบบพวกแบบโจ๊กเกอร์อย่างเงี้ยนะที่จะสู้ไม่ได้ครับราชา carry นะ ส่วนตัวอื่นนี่เจอได้หมดครับไวโออ่ะ อย่างเช่นดูเกมนี้ครับนี่ขนาด3 carry นะทางผมมีผมแค่ carry คนเดียวก็อยู่แล้วเนี่ย MVP ก็ไม่ต้องสืบครับมันก็ต้องผมอยู่แล้ว MVP ไปเกมนี้ นี่ครับ มา สกอร์ผมก็จบไปที่ครับผม MVP ที่ 10.7 นะครับเกมนี้ก็จบไปที่ 8-4-10 นะผมสกอร์ผมเกมนี้ส่วน damage ก็จ่ายไป 34% นะครับหรือ 160,000 เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ